โอเคครับ
ยังไม่ได้หายาก
จัดเลยประเทศนี้
น้ำครับนี่น้ำ
ก้อยหอยเส้นน้ำหอมบ่
มาเขามาไงไม่รู้มันกลัวกลางป่ากลางดง
ดับเพลิงก็มีได้เจอหรอ
มีมีแนวใส่ผมครับ
ครับ
ก้อยเส้นนี้ครับ
โอ้เลยครับใส่ใส่
กลัวมัน
ใจเย็น
เลย
มันพา
เดี๋ยวมือคือหนูด้วยหนึ่งเออ
พาพาไปหมอลำเนี่ยพากันกลางป่ากลางดง
เอาลงกับอันไหนเต็มจานแล้วก็ลง
เดี๋ยวครับเฮาสิมีไว้วิกกี้แก่ข้าวพร้อมแก้วเด้เหมือนกัน
มาจากไหนล่ะยี่ห้อมัน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
พอครัวสิหนักหน่อยนะครับเพิ่น
ขอนแก่นครับ
น่าจะไม่ไป
เพราะว่าเพิ่นเร่ง
ขอนแก่นขอนแก่น
ช่วงนี้เพิ่นเร่งใส่พ่อครัวครับเพราะว่าเพิ่นได้ครัวนี่ปุ๊บ
ไอ้หนุ่มแก่นขอนกระย้อนได้งูสองตัว <laughs> ยอดมากครับเยี่ยมครับเยี่ยมอีหลีมื้อนี้
หมาลีครับเอ้ย ที่จริงที่ผมสิได้แต่อัน หอยแหล้วครับมื้อแต่
แม่นคิดว่าสิเอาเมนูนี่แหละครับหอยก้อยหอยล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มัน
ตอนแรกผมโทรไปไงมันขึ้นติดสายอยู่
พวกนี้มันออกซ่าตัว
นี่ครับเตรียมผักเตรียมหยังออกมาแล้วข้าวห่อมา
ผมถามว่าจะมาเปล่า
เมื่อนาไปดงเด้บักอ่างนี่แต่ย่านครับ
แต่เรือนแล้วครับ ร้อนๆเลย
โอ้ย
มันสิไปเบิ่ง
โอ้อยู่ร้านบ่มีเขาครับมีแต่มันครับ
มา
ว่า
เอาแก้วมาใส่อั่นเหล้าให้อ้ายกันนะ
เลยบ่ได้ห่อมานำ
แม่นแต่ว่า
พอครัวจักหน่อยแหน่
ยายมาหาบอกผมบอกมาแล้ว
เอา ใช่หรอ
เอาไปใส่
ห้อยมึงที่ต่างเลยเดี๋ยวนี้จ้างไปดีอยู่กลางทุ่งยุ่งกินนี่นี่เอาแบบมัน คลาสสิกแน่ล่ะ
ตอนนี้หั่นหอยครับ
ตาที่ไปไหนอ่ะ
ต้มแล้วแล้วก็คั้นใส่ใบตะไคร้แม่นบ่
ไป
ได้แต่เพื่อบ่ได้เนี่ย
ไปส่งน้ำค้างมันก็นอนไป
แล้วก็เอาหัวตามันออก
แล้วแต่ลูก
ในรถไปเลย
อู้แต่ว่ามีโอ้มีนาวอยู่ครับมีนาวอยู่
ไปฮอดสารคาม กลับมาก็นอนมา
เขาสิเบิ่งแขกรับเชิญครับมื้อนี้
อ่า
นี่ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
ผมคนทักเที่ยวครับผม
โอเคครับผม
ชายะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับตอนนี้กำลังหาที่เที่ยวอยู่ครับ
โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพาไป ไปไสนี่หมอนสิพาไปไสนี่
เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเวียงจันทน์
โอ้นายออนทัวร์อีสานครับ
เดี๋ยว
โอ้มีเสือแล้วครับผมยังบ่มีอยู่
มาครับ
พุ่นแหล้ว
อยู่ตรงนี้
เสื้อเสื้อยังไม่ได้ซักใส่มานะ
โอ้เกินหน้าเกินตาหมู่พวก
เดี๋ยวครับพ่อครัวยุ่งกันหลังครับเดี๋ยว
เออ
กูกูไม่อยากสุย
เดี๋ยว
เออหยอกกันเสือ
เดี๋ยวเอาไปเอาไปเยื่อน
เรียบร้อยทางนั้นเอ้ามุนปุ้ยปุ้ยแล้วทางนั้นก็เลยเอ้า
ยุ่งกัดหลังครับผม
เอาบ่เอายากกันอยู่ครับเดี๋ยวอ่า
คือว่ารุ่นใหญ่ใจบิ๊กไม่ต้องกลัวยุง
หั่นหอยก้อยใส่ผักแพรวผมเด้อ
แมนครับ
เอาแต่หอยด้วยครับ
นี่ครับได้ ได้ผักแพรวมาอยู่ครับนี่ครับผักแพรว
บ่เอานิ้วบ่ บ่เอานิ้วมันบ่เพี้ยน
บ่
แต่ผมผ่านอยู่ครับนิ้วนิ้วกลางเสียแล้วอยู่นี่
ต้องผมกับเสียครับ
ที่ประตูรถหนีบ <laughs> เอาคือกันเลยวันนี้
อันนี้ได้เงินคนพิการนะ มึงได้เงินคนพิการนะ
แล้วแล้วจะเพลงนะเว้ย คอนะ
เอา
เดี๋ยวสิมีอันน้องใหม่ครับน้องแหลมเดี๋ยวสิเล่นอันเพลงให้ฟังอยู่
นะ
สั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยครับมาดีกีตาร์สู่ฟัง
เอาอยู่ตรงนี้ไหม
บ่เราออกจากคุกไหมไหมดอกเลื่อนจำกลางไหมไหม
ครับมื้อนี้
อันใดก็ได้เอา
โอ้สัน บ่ละน้องเขามาแต่
ในซอยทุกวัน
เออมึงยังสิเล่นเพลงได้ม่วนน่ะ
ได้ละขวัญนี่ได้ละขวัญบักจบนี่อยู่ไล่งอง
เออ
พงศิษฐ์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 
เออเห็นว่าคน
พงศิษฐ์มาพงศิษฐ์นะครับ
คนเล่นเป็นก็บ่อยากโชว์เลยอยู่นี่
เออ
ยายอ้ายเล่นเถาะ
แบบตึ้งๆกินแกยังมาพ่อได้ยุ่งกินแซ่บๆเลยยุ่งบ่กินเลยไม่ได้
แน่เนี่ยเพราะนิ้วงอนไปว่าเป็นเลย
<laughs> ได้บ่าวดูแลดีมากครับมื้อนี้เถียงนาเราพร้อมเด้อนี่
ครับผม ครับ
น้ำบัวซิมึงเด้อ
กางเต็นท์ได้อยู่นี่ไผอยากมานี่กางออกจากออกมาจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรครับ
ครับ
กันตัว
อืม
แต่ขั้นอยากไปไกลไปหน้าผมครับไก่กัน
โล่พุ่นล่ะครับ
เดี๋ยวฟังเนื้อฟังแสงจันทร์ก็ได้ครับจากไอ้บ่าวเดะๆ
บ่
อ่า
เป็นบ่ล่ะฮึ
ได้
บ่เคยเป็นเด้
เดี๋ยวแรงนิดหน่อยเดี๋ยวพาไปอ่อนทั่วยุคุณครับ หน้าเราครับไปพาไปยิงไก่ปลาครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปจัดให้อยู่ครับน้องเขากำลังเปิดช่องใหม่อยู่นี่เสียล้าน
ไปยิงไก่ปลาครับไม่มีจอ
ก็มือไหม
มันซื้อว่าหยังก่อช่องอะ
หนุ่มล้านมั่นครับ
<laughs> หนุ่มล้านมัน
หนุ่มล้านมั่นครับ
แล้วอัน
อีสานบ้านๆครับ
เฮ็ดอันนั้นพร้อมเด้หมอน
เฮ็ดหยังให้
<laughs> แหน่โฆษณาในช่องอยู่ของได้อยู่นี่
เอาว่าเงินหมอนหมอนอยู่มันปกติ
อ่า เฮ็ดอันเก็บเสียงสองสองเด้น้องเขาน้องเขาถนัด
ตั้งให้กันตอนไหนวะตอนนี้กัน
ไอ้ไรเฟิล
ประดิษฐ์เองครับเก็บเสียงสองสอง
ไรเฟิลบ้านๆอืม
โอ้อะไรเพิ่นมา
อืม
มีปุจเจเพชรเจ็บเสียเลยบ่
<laughs>
บ่ได้ครับเก็บเสียงมุนไปเลยครับ
จำเลยวะ
หัวมันใหญ่ครับ
โอ้ยติดเนาะ
โอ้ยเอามานี่กันนะกีตาร์มานี่กันนะ
เออมึงก็นั่งไงเขาจะเล่นเองเนาะเขาตั้งสายอยู่นั่น
เดี๋ยว
หลักไล่เว้ยบ่เล่นบ่เล่นจักคนแหม
ได้
แหลมดังแล้วแหลมแหลม้
โอ เริ่มแล้วประเทศนี้
แหลมมาเล่นให้ฟังเลย
เนี่ยมันไม่มีติดครับเอาไปก่อนครับ
กินไข่ก้อนนี่เนาะ
แหมเอาไข่งูมาล่องแล้วประเทศนี้
แล้วหนึ่งซอยเป็นทอนแบ่งครึ่งกันเด้อ วิตามินที่สูงเด้อในอัน
เดี๋ยวน้องเขาสิหั่นอยู่เขาแบ่งอยู่
บ่เอามีดหั่นดีกว่ามา
เดี๋ยวไอ้จับให้ไอ้จับให้ เอออู้ฮ้อน
มันเหนียวมันเหนียวไอ้มันเหนียว
กินได้
แม่
ลองชิม
ยังไงโอ้มันทะเลสุกซ้ำ
งอู้แม่นอีหลีมันสุกแล้วเห็นบ่
มันได้สุกเว้ยมันเละทั้งหน้าอยู่
อุ้ยน้ำเดือดพุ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 ดเลยอ่ะไข่หนึ่งครับไข่งูครับไข่งูกัน
โอ้น้อยนักมานะที่ได้กินเออ
ไว้ไข่งูตักนี้เลย
ลองชิม
เอาบีบี
ไข่งูสม
เบิ่งเอา
บีแบ่งแบ่งกันก่อน
ลองหั่นเบิ่ง ให้เพิ่นชิมเบิ่ง
มันท่านได้สุกอ่ะท่านได้
เออ
เดี๋ยวให้เพิ่น
สุกอ่ะถ้าตักนี้
บอสุกแล้วสุกแล้ว
บ่ทันได้สุกเว้ย
เดี๋ยวเบิ่งแน่นแน่น
ป๊าดไข่งูครับนี่แหละที่ได้ชิมไข่งูมื้อนี้ล่ะ
แน่นติ๊ก
โอ้ยสุกแล้วครับขั้นปานนั่น
โอ้ย
สุกแล้ว
นะครับ
เอาหัวหัวหัว
โอ้แต่แน่น
โอ้
โอ้ย
ครับ ไล่เขาเฮ็ดไข่เล่น
มันมีหน่อยครับมีหน่อย
โอ้
ตังมาอีก
เดี๋ยวนะมันทั่วมีหม่องเขาด้วย
เอาเพื่อนเอาไปมาชิมไหม
นี่ก็ได้ครับ
เอาขอขอเด้อ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นยางน้อยครับวิตามินสูงอันนี้
ขอขอขอฉีกหนึ่งครับ
เดี๋ยว
จิ้มน้ำจิ้มครับจังหน่อย
สิ่งหยังคือสิ่งไงที่
<laughs> เอาเขาหั่นไว้
ไข่ลวกไข่ไข่ลวกเงินดีว่ะ
เดี๋ยวมันก็ได้อยู่ดิฉีกหนึ่งนะ
เขาเคี่ยวตัวนี้แล้วยำหนังมันทะกวันไว้ที่หนึ่งคือยังหมากฝรั่งเนี่ยครับกินน้ำหวานมันแล้วล่ะ
แต่มันจะมีเออ อืม ลวกมือ
เป็นอะไรวะ
ป๊าดน้ำจิ้มแซ่บอีหลี
มาฝรั่งแต่ว่าเกียร์ทิมไปทิมไปก่อน
ว่าเออว่าเดี๋ยวแล้ว
เออประมาณนั้น
แซ่บมากครับ
ขอสอนตัวเด็กว่า
มาหันละซิมอยู่แซ่บมากแล้ว
มันเป็นอย่าง
จะกิน
ไง
เอาสอนตัวนะครับ
ผู้ใต้กินเลยนะไม่กินบ่ดีครับ
พักแก้มไหมพักแก้ม
ไข่
ยากครับ
พักแก้ม
งูครับ
เดือดร้อน
โอ้คือไข่
โอ้ปีดถึงเลยว่ะพี่
ไข่หยังก็แซ่บครับแท้
รู้สึกว่าน้อง
เขาว่าสิกินแล้วย่างเดาเลย
ลาลาก็ไม้เลยครับวันนี้
<laughs> แซ่บอีหลี
เดี๋ยวครับ
ใส่นี่อัน
ใส่อันนี้ก่อน
มาหลายใช่
บ่บ่
ผักแพรวกันครับ
แจ่วเค็มแจ่วเค็มโพดหาแนวมาเอาน้ำมาใส่อีก
ใครงูยังก่อนนี่
เอาน้ำมัน
งูสา
ใครงูทะ
งูทางบักพร้าว
แม่ดูแม่แม่ไม่ได้
เนี่ยภาษาภาษาว่าจะได้กินแล้ว
โอ้สองส่วนหมดนี่นี่ยำเนื้อเนื้อปู
นี่ครับก้อยหอยครับตอนนี้ใส่บักกอกพร้อม
แม่แม่ ถ้าถ้ากินเปลือกเปลือกมันมันก็
ผักแพรวต้นหอมผักชีใส่ลงไปเบิดแล้วครับ
ก้อยหอยกันมันนุ่งก้อยหอยกันมัน
ขาดบ่ได้คือผงชูรส
ใส่กันอยู่ขนาด
<laughs>
ไก่เขาบอกสุกก็คือสุก
ก้อยหอยยูทูบนี่ครับขันเทปคือขาดบ่ได้
ใส่บัหลายดอกครับนี่
ใช่บ่ทันละ
ใส่เบิดนี่พอดีครับ
อย่าอย่าอย่าเบิ่งอย่าเบิ่งเลยเขาต้มมาเห็นพ่อเบิ่ง
แต่ เบิดเบิดดอกครับ
โอ้
เดี๋ยวยังชิมไหมครับ
ผู้ใดนี่ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดนี่
กินผลไม้ครับ
ฝีมือ
เด้ๆนะ
เดี๋ยวดีครับเดี๋ยวดี
ฝีมือผู้บ่าวพันธุ์เพิ่นเมืองล้วนๆ
<laughs> ไปเว้าพันธุ์พื้นเมืองเอา
กระแสหิวอย่างเดียว
ไม่ มันไม่ตอกเนาะมันมันปี้
นี่ โอ พูนโทษปิกพร้อม
คนเล่นไม่ได้นี่มันเล่นบ่ได้ดอก
โอ้โพดปิกพร้อมว่ะ
อี มันสิมีเหตุการณ์มาบังคับมาบีบเนี่ยสักอย่างอยู่ดอก มันเป็นการการรักษา
น้ำสางมันสิดอก
เราของซื่อๆนะเขาเทศกินรถ
เซี่ยวซื่อๆ
จะใส่เกียร์ไหม
แล้วก็เพียไปเลย เดี๋ยวปรุง
แล้วก็มีบรรยากาศต้มงูครับให้มันไม่เปื่อยครับต้มงูนี่บ่ต้องปรุงง่ายครับ สดโล่งๆพร้อมกันครับแซ่บๆ
อันนี้เป็น
งูอย่าง มันได้แต่ว่าคน
งูสิงครับงูสาครับสองงูครับสองโต
เฮ็ด ข้าวเหนียว
เอาใส่ลูกชิ้นพร้อมมัน
โอ้ยเพิ่นบ่ได้นึ่งเลย
ใส่ลูกชิ้นครับครับ
หนึ่งอันนี้มันมันหนึ่งแล้วข้าวเหนียวหนึ่งมาแล้ว
ใส่ลูกชิ้นพร้อม ใส่หอยมีลูกชิ้นพร้อม
เอาก่อยหอยสดๆครับเก็บมาใหม่ๆสดๆใหม่ๆ
โอ้ยขี้ข้านต้อย ว่าเป็นลงกับแบะซื้อให้เด้อตอนนี้
ที่แบบหนาหนาบดีนะครับเพราะปรุงรสปรุงหยังเรียบร้อยใส่ผัก
ข้าวเหนียวห่อมาจากบ้านยายตึงเนี่ยนี่สดๆร้อนๆหนึ่งใหม่ๆ
ผู้ใดนี่
เอาใด
มาต้อง
แหน่ยังสิเว้าเรื่องหยังได้อยู่นี่
บ่
โอ้
เอาครับผม
มุกบ่ต่อนะผมก็บ่ได้นี่เรื่องสร้างซื่อ
เอาครับผมซิมก่อนครับ
มาชิมเจียวชิมเจียว
ให้เวลาชิมครับ
ไปจากวัน จำได้อยู่เพื่อน
เอ้ยอยู่แล้ว
บอก
เออพี่นายอันทัวเราสิชิมครับยามเราชิมนี่เห็นแต่หูดังครับ
ลูกไม่หล่อพ่อก็รวยไอ้เราก็ขับเบนซ์
เรียนด่าก็เรียนนะเนาะ
แหมมันเอารายการแล้วครับไม่ตอบไม่
หลังออก
เอาหูดังให้เบิ่งมาที่นี่เดี๋ยวเราหูดังให้เบิ่งครับหน่อยนี่
เอาน้ำดีไปคุยออกไป
นี่
เออ
พากันขึ้นไกลไปนี่
ยังฮะ
จากบ้านต่างเมืองไทย
ยัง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 
จั่งใด
ฮะคุณเรื่อยเนาะ
มึงไปใส่น้ำจิ้มอีกมันก็เค็มไปเนาะ
บ่ เขากับอัน
ได้การไหมครับ
ท่านพากัน
บ่
ได้การไหม
ขึ้นไข่
นี่คืออะไร
งูหรือยัง
ก้อยหอยครับ
ก่อนไว้ก่อน
ก้อยหอยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะจากอันตันคนทักเที่ยว
ครับผมน้องคนทักเที่ยวมาเลยครับเจอกันอีกแล้วครับ
วันนี้ผมจะมารีวิว ก้อยหอยนะฮะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวซิมแต่ละคนทำไม
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มกัน
นี่นะครับ
บักแหลมมันก่อนได้ไหม
เอาสีเฮ็ดนี่
บังกล้องมัน
หอยนี้ได้จากธรรมชาตินะครับตามทุ่งนาทั่วไป
มันโอ้
เดี๋ยวแบบน้ำต้มงูมาใส่เอ้ยสิแซ่บขึ้นนี่
เออพยายามตักอยู่นี่
อืม
เป็นไง
ผมพยายามเลย
ผักแพรวหอมหินหิน
โอ้ลืมตัวนี้
ขาดข้าว
ขาดเขานั่นเด้เขาไหมแกะแกะแกะ
เหน็บ
แกะเลยครับแกะเลย
นี่นะครับฟุตลองฟุตลองไทยบ้าน
งูไม่อีกแล้วไข่งูไม่อีกแล้ว
นั่นมันไข่งูนี่เหรอ
ไม่ได้กินจ้าเทีย
อืม
เอาแล้ว
แรมแรม
กันนะเพื่อน
คอใครเลยแรม
โอ้น้องอ่ำเลยครับ
ใครหาไปหันไหม
โอ้
เตรียมเนี้ยหัว
บอใครงูกูไหม
เอา
หากินยากก็ไข่งูอ่ะ
เอาไข่น้องไปเถอะ
อืม แล้วมันนะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไข่งูไก่หอยสุดยอดแล้วลงตัวแล้วครับ
เอาหวยไปเลย เดี๋ยวยังว่าชัดเจนอยู่ครับไข่กับไข่งูเนี่ยยังว่าชัดเจนอยู่นะ
แมนอยู่ไข่งูมันจะแซ่บไปริ้ว
ยังว่าชัดเจนอยู่ครับ
นี่ครับไข่งูสุดยอด ชิมเลย
มันก็ยังใส่กรอกเซเว่นไหมครับ
แซ่บไปดีมันมันมันลงตัวดี
นี่มันก็ยังใส่กรอกเซเว่น
เอาคือเหมือนละบ้านโอ้มันแก่ออกมาแล้วไอ้
แฮมชีส
บอกครับก้อยหอยนี่เอาพักออกมาอยู่ครับนี่
เอาไปได้เนื้อเนื้อไป
นี่บักแตงมะเขืออยู่
เจ้าเจ้าได้เนื้อเนื้อ โอ้ยกิน
โอ้กินมาฝรั่ง
ครับกินแล้วมันสินึบน้ำกลนนะครับ
โอ้มาตอนหนึ่งว่ะนี่เป็นคนพิสูจน์ได้ว่าสุกบ่สุกแล้วเนื้อมัน
ครับ ใครบ่ได้กินลองชิมมั้งนะครับ
เอามาเลยเอามาเลยชิ้น
หาอย่างว่าใคร อืมเฮ้ยเผาดงฮะเฮ้ย
ครับ
บ่
บ่ต้องจิ้มครับ
มันเป็นได้เผาดง
ว่าหันนายอันทั่วได้กินบงกลางมันบัดนี้นายอันทั่วได้กินบงสุดๆมัน
บ่ต้องจิ้ม
เสียเพื่อกันบ่ครับ
ไม่เหรอ
ปรุงเลยปรุงเลยนะ
มันคือไข่ขาว
บ่ดิ
ผมบอกว่าอย่าเพิ่งใส่ผักงงพี่ตอนตอนนี้บ่
ครับแต่ว่าแซ่บมาก แต่ไข่ขาวเรือมันสินัวคือไข่
เออนี่ล่ะ
คือไข่แดง
เอาไปใส่อีก
คือยังใส่กรอก
ลองมา
ยังอยู่ได้หรอเด้
ฟุตลองของ
อ่า
เซเว่นไหมครับ
ใส่ผักหอมลงไป
นี่
ตัดหอม
ได้ได้กินเปียกมัน
แมนมันแข็งอันเปียกนอกแต่มันมันแสบเนื้อมันน่ะแสบ
แหลมแหลมเดี๋ยวรอเซตได้ไหม
โอ้ยบ่ได้จับเปื้อนเลยเนี่ย
อืม
โอ้ลืมจด
สุดยอดครับก้อยหอย
ตอนนี้เขาทีมเน่น
บ่จบ
ชิมให้พี่เปียก
เดี๋ยวซิมเลยซิมเลยครับ
มากินทำไมอ่ะ
เปียกไข่งู
กว้าง
คุณบอลมันหอม
มันหยาบมันหยาบ
แม่น
เอา
โอ้เร็วหดแล้วเนาะมันใส่อยู่
ลูกโดดน้ำ นี่ครับเมนูที่ต้องการมือนี่ยุทง
อืม
ก้อยหอย
โอ้เสียเขียดห้องในการอยู่
แซ่บมาก
หอย
ขอไม่เห็นพักความ
บอก
เจียสดนี่นะ
ครับ เรา
แต่ว่า
ลุกระเบิดเหรอลุกระเบิดแหลม
โอ้ฮอนฮอน
ยังเลยผมแม่
โอ้เขา
ครับ
งสิชิมไหมตักว่าลงมาชิมนี่ไหม
โอ้เขาฮอนฮอน
เออหวานมาก
เพื่ออะไรบอกชิมเลยชิมเลย
แต่ห่วงห่วงเขามักแจ่มมาไหม ห่วงเขาอ่อน
เมาเลยกูง่วงนอนแล้ว
ๆแซ่บมาก
โอ้
มาแล้วครับอันตันมาอีกแล้ว
ติดใจครับติดใจ
อืม ก้อยหอยแซ่บมาก
เดี๋ยวพูดนะครับ เป็นคนชิมมึง
เยี่ยมแจ่ง จานไอ้จวงเอาเนี่ยเออเอานี่ก็ได้
โอ้ย
หาเครื่อง
ไม่เอา
แซ่บมาก
โอ้นี่ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวให้น้อง ฮักเที่ยวไปเดี๋ยวเดียวก็กลับ โอ้กูงงกับซื้อสองมันวะวุ่นวาย
ไม่แล้วครับไม่แล้ว ใส่กวางไม่แล้ว
ฟุตลองครับฟุตลอง
มาอีกแล้วไข่งูมาอีกแล้วครับ เบิดละต้มงูได้กินอยู่ไข่งูบ่
ฟุตลอง ฟุตลอง
สมงกินใบ
โอเคครับ จัดมา
ใบนี่ยังเนี่ย
รับประกันมาครับว่ามีขายตามห้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
ที่มันพี่ขาย
เรียบเรื่องว่า
ให้น้องนอกพื้นที่เขาทิมนะ
เนี่ย
โอ้ยไปแบบบ่มีเปลือกเลยเบิ่ง
ลองไหมอ่ะ
น้องอันนะ
นิ่มเลย
ฮ้อนเด้อน้อง อ่ำเลย
อันนั้นเขาไปกินน้ำมันพี่เขากินน้ำนี่
อืม
โอ้พี่พูดไปครับ
ยำมันโดนครับจะเป่าออก
แซ่บอีหลีมันคือไข่ขาวผสมไข่แดงนัว
ผมก็ได้กินแต่เปียกเลยเนาะ
ไหนรสชาติ
อันนี้เลยครับ
เออว่ะ
แหมครบเลยเออ
เออพี่ว่ะ
เทียน
แซ่บมาก
นะเขาจะปรุงละ
จิตใจด้วยจิตใจ
ไข่กระป๋อม
เป็นไงรอบ รอบ
แซ่บคัก
สามนาทีแล้ว
ผมหมอนมันหลายหน่วยอะมึงอ่ะทุกคำเลย แซ่บอีหลี มาแล้วครับต้มงูมาแล้ว
ยัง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 อีกอยู่ใครหนึ่ง
ถามแน่
มันอะไร
นี่นะครับที่สุดรอตอนนี้ครับก็เลย
ครับผม เดี๋ยว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปคนเด้อประเด็นนี้เดี๋ยวโอ้ปรุงเพิ่มบ่
โอ้ต้องสวมครับ
ถั่วก่อนเนาะเขาจะใส่ผักแพรว
ใส่ เพราะเป็นสีเด็ดๆครับสีแดง
แม่นครับ อืม
ยังมีเหลืออยู่ครับยังมีเหลือ
ใส่ผักแพรวไหมให้เพื่อนผักแพรว
ครับผมใส่ครับ
เหลือแต่เปลือกมันนะด้วยครับ
สร้างกันดีวะ
อันไอเดๆกับบ่เล่นเป็นเพลงนี่บ่บ่ถามหาเด้อบ่เล่นให้มันจบเพลงน่ะ
โอ้ยจักอย่างเนี้ยสับสนหนุนไว้ครับจักไอ้ขึ้นไปน้ำพระเจ้าฟังหูนะคุณ
ใส่ผักแพรวลงไปแล้วครับ
เอาเป็นเพลงเลยครับเนาะ
เอาแป้ว
แพรว
เอาเป็นเพลงให้มันคนถามหานะแหม่
เอาอะไรล่ะ เนื้อตึงเหรอ
เดี๋ยวครับ
ข้าวคั่วพริกผงโรยลงหน่อย
แม่นครับ
ผสมกับบีบบักนาวลง
โอ้ได้การแล้วครับใบม่วง
ที่หนึ่ง สมแล้วบ่
ครับ
ผสมไงจน <coughs> ห่วย
จักเดี๋ยวบางอย่างมันต้อง
สดเข้าไปพุทธสามสี่คำมื้อเช้า
มันต้องสม
เป็นยาระบายร้อนเลย
เดี๋ยว โอ้ผู้ใดจงไว้นี่หมอนผู้ใดจงไว้นี่
ว่าแล้วว่ะ
โอ้โหแต่ว่าจงไว้มันเหลือแต่เกลือมันไหม
นั่นละ นั่นละบอนยาดีก็มูล
โอ้ ย
อ่า
ลองเบิ่งยาดีก็มูลเลยบอน
โอ้วันยำยางของสีเนาะ
แม่นเกลือมันไหม
เอ้ย โอ้ โอ้ไหวว่ะว่ากินหมดนะว่างันก็ได้
บอกแล้วรุ่นวายอยู่แต่ว่ามันเหลือ
ได้ก็แล้ว
เดี๋ยวไปคุยกับโองเหรอทางหนึ่ง
เดี๋ยวล่ะสอนผมไปทางไหน
การ
เดี๋ยวจ๋าวงยงอย่างนั้นบ่รู้เรื่องเนี่ย
ละบัดนี้
นี่ครับสวงงูครับยุทง โอ้ย
ข้าวคั่วนี่ก็ต้องข้าวคั่วคั่วไม่ไหม้นะครับ
เปื่อยๆอยู่แล้ว แหม
แม่นอันนี้มันจากมูลหมดครับ
สดน้ำอาทิตย์นี้สดน้ำมันห่อนนี่แหละครับที่หนึ่งเลยตอน
ใส่น้ำปั่นได้เนี่ย หนังโก้กูเลย
โอ้มันเหลือเป็นไข่สองไข่หมดเลย
นี้
หนังโก้กูเลย
ใส่ตามว่าเบิร์ดแล้ว
ท่านเบิดครับ
<laughs> ไข่งูเฮียแล้วเหลือแต่เนื้อครับตอนนี้
ยังยังเหลือไข่หนึ่งครับ
ครับผม
โอ้เหลืออยู่ไข่หนึ่ง
นั่นนั่นแล้วแล้วเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะใครดึงครับ
สองไข่หนึ่งไหม
มามา ใส่อีกใส่อีก
หันหันหันกินน้ำกันยัง
โอ้สองใครครับสอง
สองไข่โอ้ย
บ่
เอาสองอีดีป่ะ
ปีครึ่ง
เอาซิมก่อนครับก็ได้
เอามา
เดี๋ยวผมบัก
บ่เดี๋ยวไข่หนึ่งผู้เดียวเลยนี่
กูลมมากว่ะ เลือดดีว่ะ
โอ้
อยากจะคนจีบาแล้ว
ระวัง ระวังลวกด้วยครับเด้อ
มันสิแตกในปากปุ๊เลยครับ
ห้ามคายด้วยครับ
เจ็ดล้านกว้างๆให้เจ้าจิ้มเนี่ยเป็นยัง
มึงกินเปลือกมันพร้อมเด้อ
นี่เยี่ยมเรายังอยู่
อืมแซ่บมากครับ
กูขี่ไปท่านกินอยู่
มันยกเกี่ยวไปใส่โยม
เพราะแต่มึงตัวไปเนาะ
จักไว้แก้วเฮียได้อยู่
แต่มากเออแต่กูเงินมึงกันเอาไป
ขออนุญาตมูนะครับขอให้อนุญาตกินผู้เดียวครับใครเงิน
เออบ่ทันมีเพย์อยู่อ่ะเลยว่ามึงตักมาแล้ว
อ้ำอ้ำเลยอ้ำเลย
เออ
แต่ว่าให้เหมือนนั่นน่ะ
บ่เหลือบ่เหลือ
ห้ามคายเด้อ
อืมแต่น้ำข้างนอกมันร้อนมากครับ เอาไปกล้องไปทางอื่นเถอะเออ
โอ้ยุ่งกัด
ยังว่ายังไง
แบบแบบ
ยำบ่ขาดครับ
เหนียวนุ่ม <laughs> ปาดแต่ว่าแซ่บมากครับโอ้ยว่าสุดยอดไข่งู
แล้วแล้ว
ไว้
นี่หากินบ่ได้อีกแล้ว
โอ้สุดยอดแล้วนะโอ้ยกันโอ้กูรู้ว่ามึงเถียงกูบอกครับ
เบิ่งหนังหุ่มมันครับ
เดี๋ยวอ่าสัน
เออกัน
ยำจังไดก็บ่แตก
เขือครับ
เออกับมะเขือครับ
เดี๋ยวต้องตามเนี่ยนี่
ตามยัง
เราขาว
แซ่บมาก
อ่า
สุดยอด
มึง มึงอีสานแล้ว
ยังยังอยู่อ๋อฮักเร็ว
เออมึงมึงมึงกินมึงกินมึงกิน
เออกินเยอะ
มึงกินเบิร์ดไม่ต้องคายกันมากไหมหวานยำยางลงสีเดี๋ยว
อืมอร่อยดีว่ะ
ลอง
คันมั้ยโอ้
มึงต้องคายกูอีทายมึงมาอีกเนี่ย
อืมแซ่บมากสุดยอด
ต้องว่า
คันนี้พริกนี่
อืมแซ่บ
เขาเล่น
ลืมเลือดเลยครับแต่เอ็นกันที่คืนหรอก
มึงมือเขาแล้วนี่
ยังมาขาดเลย
แซ่บมาก บ่ขาดแต่ว่ากินอื่นไปเลย
เออเออนั่นน่ะ
แต่เนื้อข้างในมันน่ะสุดยอด
กล้วยเฮาหมดพัฒนาใจบ่ สิได้ถั่วแก้วอะ
กู กูก็ตายอย่างกับมึงหรอกมึงนั่นน่ะ
ใช้จานเดียว
จัดไปเพื่อน เหงื่อออกมาถงมาหาไม่ไม่มีโอกาสได้กินอย่างเงี้ย
ยังอยู่บ่ครับ
กินไข่งูเรากลับบ้านครับ
เอาเอามาเป็นติ๊บด้วยครับ
อืม
ไปพักฟักไข่อยู่บ้าน
ครับน้ำเนี่ย
มึงเดี๋ยวฟักไอ้เนี่ยกูอยู่บ้านได้
ซีมหรือเปล่าครับ
ครับ
ซีมน้ำ
จิ้มน้ำบ่
ครับผม ซีมตอนไก่ครับ
ฝีมือไอ้บาวครับเดี๋ยวจิ้ม น้ำปรุงรส
เรียบร้อยเต็มแล้ว
ใช่ครับเป็น
เจอแล้วป่ะ
จบ
เจียวครับ
มีสอดคืออัปเกรดแล้ว
คือเขาอยู่บ่
เข้มข้นนี่บ่
จบแล้ว วางครับ
ขาดยังรู้ผมว่ะ
ตักเลย ครบ
ฮะ
แซ่บมาก
ไม่ลำลา
ผมว่ามัน
อันนี้
มันเค็มข้นเท่าไหร่
สุดยอด เข้มข้นแล้วที่หนึ่งเลย
น้ำต้องอันนี้
สุดยอดครับไอ้บาวเราปรุงเป๊ะเลย
ปีกกันเดียว
โอ้เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันจานนี้เลยครับใส่ต้มแม่นแม่น
ก้อยหอยกับสุดยอด
โอ้ยกันกันแซ่บแซ่บ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ